ไปปลายหมด
เอาลงไหลบ่
เดี๋ยวเราขอเจ้านี่วะ
นี่ห้างนี่
นี่มาเบิ่งห้างพี่ได้อไปเกียงห้างงี้
แม่บ่เห็นเนาะมึงว่าตากูดี
พ่อมีบ่
ค่อยหลายวะ
เป่งเป่ง
มันดีเป็นลา
พี่มาเบิ่งสองไอ้ มาเบิ่งสองห้างนี่นี่
มันต้องหาเหลี่ยมหาลายมันเข้าตัวจ้า
โอ้ยห้างงี้เด้อนี่ตะหลายเด้อนี่
เฮียที่เบิด
โอ้ยคุณไปเกียงผูกับพวกเพิ่น
กูแย่มื้อเช้าเฮียถึงหลาย
โอ้ยผูลงมาเต็มเลยแต่
ไม่มีใครเหรอวะ
นี่แล้วเป็นเป่งเลยเนาะ
โอ้ยเขาบ่วะไปเกียงโอ้ยพุ่นน่ะผูลงมาเลย
เขาพากันไหนนี่ปลูกสวนบักม่วงนี่หยังเขาก็เลี้ยงไข่มดแดงอยู่ตัวไหน
เก็บแต่ว่าตัวนี้เก็บผูกับพวกมาเลย
สวนแบบหลายๆ
ห้างเดียวนี่
เขาเอานมให้มันกินนี่หยังก็กระทู้กับนมนี่หยังเขาให้มดแดงกินเขาก็เอาถือเกียกให้มันไป
แม่เป็นแม่แง่หรอ
พี่ต่ำๆนี่ เก็บเอาเก็บ ห้างนี่ ใส่ใส่เก็บปาดห้างนี่ ห้างนี่งี้ นี่ห้างหนึ่งต่ำๆ
มื้อเช้าอ่อนขนาดกูเฮ็ดเฮียหลายได้เป็นแผลเป็นโรค
นี่ เห็นปะนั่นแหละ แต่ว่าห้างงี้เลย แต่ว่าแง่
แม่เขาแง่ไป
บ่ยังกันได้แง่ดอก
เป็นห่าง
บ่ห่างแล้ว ปูกับพวกเพิ่น
ๆกูลูกกูเป็นแม่เป็นเนาะ
โอ้ฝนก็ตกบัน เก็ดมาเอาเก็ด
เมื่อวานนี่มันคือเป็นเบา
มีหน่อยหนึ่งอยู่
ๆเก็ด
เก็ดพี่บักหลายหนึ่ง
หลายค่ะผมเป็นเทพบุละ
มาตาห้างห้างถือไปเก็ดถืออันนี้ไป นี่ฝนก็ตกคุณ
ตาเลยห่างห่างจับ
เคาะเคาะ
ฝนก็สิตกคุณ
แม่มันเทออกอันให้มันถือกู
โอ้ยคุณเอาไปก้อยปลาก็ได้วันนี้เอ้ย
ข้างใน
ฝนสิตก